สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์ป้อมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแฮ็กแอป Pocket นะครับ โดยแอป Lucky Patcher นะครับนี่ครับ แอปนี้นะครับ เข้าไปที่แอป Lucky นะครับ เข้าไปนะครับแล้วก็เลือกหาที่แอปเราจะแฮ็กนะครับ เราจะมาแฮ็กแอป Pocket กันนะครับ กดที่แอป Pocket นะครับ แล้วก็ กดที่เปิดเมนูของแพทนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเลยครับ มันก็จะขึ้นมาว่าการสร้างไฟล์นะครับ กดที่การสร้างไฟล์นะครับ กดตรงนี้นะครับ มันจะมีขึ้นมาสีเขียวอย่างนี้นะครับ กดที่ สร้างไฟล์ใหม่นะครับ เพื่อจำลองการซื้อในแอปนะครับ เราก็จะโกงแต้มกันนะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ อันที่3นะครับ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ผม เราก็มาสร้างแอปใหม่ได้นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ มันอาจจะนานหน่อยนะครับ ก็อย่าไปแตะหน้าจออะไรทั้งนั้นนะครับ มันอาจจะเด้งออกมานะครับ โปรแกรมเราก็จะ เสียนะครับ ใช้การไม่ได้นะครับ ต้องทำใหม่นะครับ เราก็รอกันนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ อย่าเพิ่งกดโอเคนะครับผม เราก็กดไปที่ go to file นี้นะครับ นี่นะครับ เราจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับ เขียนว่า Adpocket B1028 นะครับ กดไปนะครับมันจะเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดตรงนี้นะครับ ถอนการติดตั้ง กดตรงนี้นะครับ ถอนการติดตั้งปุ๊บ มันก็จะติดตั้งแอปที่เราแฮ็กลงไปใหม่ให้ของเรานะครับ แล้วเราก็จะได้ แต้มที่เพิ่มขึ้นนะครับ 1 ชั่วโมงต่อ 500 แต้มนะครับ ทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะครับ ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ แต้มมันจะได้เด้งขึ้นเองให้อัตโนมัตินะครับผม กดตรงนี้เลยนะครับ ติดตั้ง ถอนการติดตั้ง แล้วก็มันก็จะติดตั้งแอป ให้ใหม่แล้วครับ ซึ่งผมก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ กดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้ง จากที่เราทำการแฮ็กไปเมื่อกี้นะครับ เราก็เข้าไปดูกันในแอปเลยนะครับ ว่าแต้มมันจะขึ้นหรือเปล่า ตอนแรกผมมีอยู่ 570 แต้มนะครับ เราแฮ็กไปเมื่อกี้มันจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ กดเข้าไปดูกัน แต้มมันขึ้นมาตั้ง 500 แต้มนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวรีรอครับ โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับด่วนๆเลยครับ โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งนี่ ติดตั้งโหลดแอปนี้ให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะครับ โหลดไปเลย เพราะมันจะทำให้แต้มเราเพิ่มขึ้นนี่ครับ ผมได้มา 70 แต้มจากการดาวน์โหลดแอปนะครับ เพื่อนๆ อย่ารีรอครับ ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ผมได้ทำการแฮ็กไว้แล้วนะครับ ที่ลิงก์นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี